ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับครับมื้อนี้แอดเดินทางมา ตามลาวพัฒนาให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ @yada นะครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดที่แล้วแอดบ่ได้ตาม แอดบ่ได้ตามแต่ว่าการันตีเพราะว่างวดที่แล้วเขาเดี๋ยวสิ สอบถามจาก ตัวของเพิ่นเองเนาะครับเนาะว่างวดที่แล้ว เพิ่นปล่อยตัวใด เข้าหรือว่าบ่เข้าเนาะครับเนาะ ครับเซียนนาดีได้ยินว่าตัวเลขเข้าก็เลยดิ่งมาเลยนะครับเพราะว่า ขอโทษขออภัยพี่น้องเฮารอบที่แล้วเนาะครับเนาะบ่ได้มาตามติดธุระติดภารกิจนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้ เอา ขอให้แตกขอให้ปังอีกนะครับสถิติดีนะครับว่างตัวเลขแนวทางก็บ่หลายคู่นะครับเป็นที่น่าติดตามนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบนี้นะครับสิ <coughs> สิปังส่ำใดเนาะครับเนาะจังค่อยไปสอบถามนะครับ @yada ว่างวดที่แล้ว เพิ่นถูกเพิ่นว่างตัวใดเพิ่นถูกตัวใด นะครับเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับจังค่อยไปติดตามนำกันเนาะ ครับสวัสดีครับ @yada นะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มือรอบมือว่านเป็นไงก่อนรอบมือว่าน
ตรงๆเลยจ้ะ
ตรงๆเลย
แม่นค่ะ
ศูนย์ห้าหรือว่าห้าหรือว่าศูนย์สี่
ศูนย์หาจ้ะ
ศูนย์ห้าเพราะว่าเลขออกสี่ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
แม่นค่ะ
ปาดว่างให้เจ้าครู
ว่างตัวเดียวค่ะ
ตัวเดียว
แม่นค่ะ ศูนย์หาตัวเดียว
ปาด พี่น้อง เอฟ ซี แม่นที่เขาสิลดขนาดติดตามเด้อเพราะว่าเพิ่นว่างให้ คู่เดียว อิหยังนี่หลักฐานบ่
แม่นจ้ะ
ครับเบิ่งบ่ได้เพราะว่า
เพิ่งว่าได้แต่
ครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี บ่เบิ่งละเพราะว่าเพิ่นเบิ่งให้เบิ่งหลักฐาน
อืม
ว่าเพิ่นถูกบ่ถูกเนาะ เอาแต่ว่าเพิ่นถูกเด้อพี่น้องซี่ ถูกสิบบาทหรือว่ายี่สิบบาท
ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบบาทเนาะพอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ เพิ่นได้ส่งประกันเพิ่นย้อนบ่เด้เพิ่นว่า ครับรอบนี้ขอให้แตกขอให้ปังเอา
จ้ะ
สอบถามจากปากของเพิ่น เลขวิ่งขอเลขวิ่งเนียนๆเขียนๆเอาศูนย์เนาะ
ศูนย์จ้ะ จ้ะ
เอาขออนุญาตแป๊บนึงนะครับให้เพิ่นเขียนให้จากลายมือของเพิ่น ครับพี่น้อง เอฟ ซี แอดจะตามให้ตลอดสัญญาพี่น้องเฮา เอฟ ซี เฮาเลยว่าจะตามให้ตลอดเข้าลุดกะยา ให้พี่น้องเฮาเกาะติดสถานการณ์นี้ไว้อย่างดีเลยนะครับลาวพัฒนา เพราะว่าเฮามีแนวทางเขียนๆมีโอกาสถูกหลายครับพี่น้องซี่เพราะว่าเพิ่นเก่งอีหลีคำนวณ หวยลาวพัฒนาของเพิ่นเพิ่นวางให้รอบนี้ สุดจักคู่ครับรอบนี้
รอบนี้สอง
สองคู่เอาเพิ่นก็บ่เว้าหลาย บ่ขี้คุยพร้อม <laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ เอา @yada เนาะครับเนาะไปซ่าๆก็ได้เด้อ @yada
วันที่อะไรคือค่ะ วันที่อะไรคือวันจันทร์
วันจันทร์ที่ห้า
จันทร์ที่ห้า
ครับเดือนสิงหาคม เบิ่งลายมือเพิ่นแล้วก็อย่าไปไว้หลายก็คุยกันไปจักหน่อยเนี่ยกับ เอฟ ซี เนี่ย ปากกาน้ำเงินมันหยัง
โอ้หนูก็ได้
วิ่งศูนย์ตัวเดียวบนล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บนล่างเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับศูนย์ตัวเดียวบนล่าง
บัดนี้
จับคู่ ป๊าดโธ่บ่เคยเห็นอาจารย์ได้ให้เขียนเขียนปานนี้จักเทื่อ ลาวพัฒนาเอาเขียนลาวพัฒนาไว้ข้างล่างนะครับชื่อ @yada ไว้นำเด้อ ลาวพัฒนา เอาพี่น้องคันโชคคันมันเดี๋ยวแอดจะมาตามให้อีกเราก็ต้อง บ่แม่นสิได้นำเพิ่นง่ายๆเด้อครับเด้อเซียนนาดีมากินกาแฟมื้อนี้หมดหลายแก้วแล้วจั่งค่อยได้นะครับ ครับคันบ่ซื้อกาแฟเพิ่นก็บ่ได้กินบ่ได้เรียกความ
<laughs>
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ @yada นะครับนี่คือ ลายมือของเพิ่นนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ งวดประจำวันที่ห้านะครับเนาะวันจันทร์ที่ห้า เดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดวิ่งศูนย์ตัวเดียว เลขศูนย์ก็จะเป็นตัวน้อยเนาะ เอาเอาพี่น้องซี่เข้าใจนะครับเนาะ ครับเลขวิ่งเลขแล่นศูนย์ตัวเดียวนะครับอันนี้เพิ่นไปกลับให้ความเด้อ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์ เน้นเน้นนะครับพี่น้องซี่ เอาเซียนนาดีก็สิลงทุนนำคือกันละรอบนี้เพราะว่า มีความมั่นใจในตัวของเพิ่นนะครับเพราะว่าเพิ่นวางตัวเลขแนวทางตามที่ บ่แม่น บ่สืบเบิ่งเด้อพี่น้องซี่เพราะว่ารู้แล้วว่าเลขเพิ่นเข้ามาตลอดก็เพิ่งจะมาตามนี่คืองวดที่สองนะครับ เพราะว่าทางแอดเนี่ย บ่ตามได้ง่ายเด้อพี่น้องซี่ขาเลขบ่ บ่ปังบ่เวอร์บ่แม่นจริงน่ะบ่ตามนะครับพี่น้องซี่เพื่ออยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคนโชคหมาน นะครับบ่แม่นของเฮ็ดเหรียญเนาะพี่น้องซี่เอาก็ขอให้โชคขอให้หมานขอให้ร่ำขอให้รวย เอาขอบบุญขอบคุณ @yada นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับให้โชคให้หมานเด้อ
จ้า
ครับเอาพี่น้องเฮาโชคหมานแล้วแอดจะวางหมายเลขบัญชี คลิปต่อไปรอบต่อไปรอบนี้ให้พี่น้องเฮาโชคเฮาหมานก่อนเนาะ @yada เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับให้พี่น้องเฮาโชคเฮาหมานให้พี่น้องเฮาฮู้ว่า หลักแรงมาจังใดนะครับ เลขเพิ่นคำนวณนะครับพี่น้องซี่ สุดยอดเลยนะครับ สูตรคำนวณของเพิ่นนี่สุดยอดบ่มีอาจารย์ใดท่านใดนะครับวางเลขให้แค่สองคู่แล้วก็แม่น เอาเลขวิ่งเลขรูดนะครับบนล่างศูนย์ตัวเดียวนะครับพี่น้องซี่บนล่างศูนย์ตัวเดียวพี่น้องเฮาก็สามารถ ทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่น้องซี่เอาแอดก็นำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด เอาพี่น้องเฮาพิจารณาเอานะครับตัวเลขแนวทางนะครับ แอดจะตามให้ทุกที่นะครับที่ไหนเด็ดที่ไหนดังนะครับ ครับคลิปต่อไปนะครับ ลาวพัฒนาปู่ฤาษีนะครับเพราะว่ารอบที่แล้ว แอด yada กับบ่ได้มาตามปู่ฤาษีก็บ่ได้ไปตามนะครับพี่น้องซี่เพราะว่าแอดติดธุระนะครับเอาก็ขอให้พี่น้องเฮา รอติดตามผลงาน ต่อไปนะครับพี่น้องซี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับพี่พี่น้องเฮาขอมาใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด่วนๆของเซียนนาดีนะครับพี่น้องซี่เอาขอให้โชคขอให้มันขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยสวัสดีครับ
<laughs> จังหน้าที่เลยจ้ะ
ยังพันถึงเด้อนี่
ตั้งแต่ถึงอยู่บ่
ครับเอา บอกกันไป
อืม
นี่ละพี่น้อง เอฟ ซี ตัวจริงเสียงจริงของเพิ่นร้อยแอดจะมาตามให้นะครับ
<laughs> งวดวันบ่มานะเสียดาย
โอ้เสียดายเนาะ
ไม่งั้นจ้ะ
ได้ยินแต่ว่าเลขแอด yada เขานะครับแอดก็รีบมาเลยนะครับเนาะ รีบมากว่ามันหยังนี่พี่น้องมากินกาแฟสกันได้จังค่อยได้เลขน้ำเพิ่น
กินกาแฟ
บ่
ร้านบีบีคอฟฟี่
ครับร้าน บี บี Coffee นะครับหน้าโรงพยาบาลไชยวานเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เปิดซูมือแล้วจ้ะ
เปิดทุกวันนั่นบ่
จ้าปิดเปิดเปิดแปดโมงปิดหกโมงมีแหนมเนืองนำจ้ะ
ครับผม
แหนมเนืองบีพีก็มี
เอา เอาพี่น้องมาอุดหนุนเราได้นะครับมาได้ขันผู้ใดมากก็ได้ตัวเลขแนวทางน้ำเพิ่นผู้ใด เอฟ ซี ท่านได้มักเลขเล่า ครับเพิ่นแจกให้ฟรีๆนะครับพี่น้องซี่แต่ว่าคันถูกแล้วมีสิ่ง อ่าต้องมีแนวมาแลกเปลี่ยนเพิ่นเด้พี่น้องซี่คันคันออกแล้วนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมาอุดหนุนกาแฟเพิ่น เอาเอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ